สำบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ เข้าครัวครับมื้อนี้ บ่าวภาสสิ สิลาบหมูครับลาบหมู มาครับมาลาบหมู ก็ นะครับเบิ่งวิธีเฮ็ดเด้อครับเด้อ บ่าวภาสสิ ปลาแดกซะก่อนเด้อครับนี่ปลาแดก แนวมักครับปลาแดก ปลาแดกครับ ใส่หน่อยครับ ปลาด้วยครับเด้อปลาบ่หลายอย่าเข้มครับ ผงนัวครับผงนัว ผงนัวใส่เลยเบิดเลยเบิดแค่นี้แหละครับ เช้ากินครับเบิดแล้วบัดนี้ พริกด้วยครับ จักหน่อยครับ มากินนำกันได้ครับเด้อ เอาคั่วครับบัด มะนาวครับเพียงใหญ่ๆโลด มักส้มครับ <coughs> ว่า <coughs> โอ้ย ไอ้น้ำหอมด้วยมัน นี่ครับเด้อ <coughs> ห่วย ซิมหมดแล้วครับ หอมครับ นัวปลาแดกนะครับ มะนาวสองเลยหอมนะครับหอมปอมแล้วก็หอมบัวด้วย เอาไปเลย ลาบหมูเสียเหมือนกันนะครับเด้อ ไป ส่งเองกินเองคือกันครับข้าวคั่ว คั่วคือเก่าครับ แซ่บ นี่ครับซิมมืออีกครับ ครับ จานเลยครับจานนี้แหละ จานหอมเนี่ยครับใส่เลย ปรุงไปแล้วแล้วครับ พอคั่วครับพอคั่ว เดี๋ยวครับอันนี้ ลวกลวกผักหอมด้วยครับ แล้วก็หอมบัวปลูกเองคือเราครับหอมบัวนี่ปลูกเองครับนี่แล้วก็ บักเขือครับบักเขือ บักเขือต้มครับผมนะคักเลยครับคุณผักหอมบ่อมครับอันนี้ ไปครับไปกินน้ำกันเด้อเดี๋ยวเด้อ นี่แหละครับนี่แซ่บๆเลยเพิ่น เขือต้มครับป้าที่ถือจานเพิ่นให้จะความก่อนซะแน่ครับ เดี๋ยวนะครับเด้อ โอ้สุดยอดเลยครับนี่ แซ่บบ่พลาดเลยครับ สำบายดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับสำบายดีรอบที่สองครับ มาครับมา กินข้าวด้วยกันครับข้าวเหนียวมากน้ำครับ มะเขือครับ แล้วก็ไอ้น้ำซุปด้วยครับอันนี้อันนี้น้ำซุปเอ ลวกหมูนั่นแหละครับ โอ้เด็ดครับ แล้วก็ลาบหมูครับอันนี้แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ด้วยครับ มาครับ คำแรกแหงมันครับ คำแรกแหงมันนะครับเด้อ ครับ ยุบได้หน่อยครับ อืมครับ ผักบัวปลูกเองครับนะ ผักขมครับ เขือ นี่บักบวบบักบวบด่างบ่ครับเนี่ย อืม อร่อยครับครับ ส่งเองกินเองให้เขาแซ่บครับ ยุบอย่างนะครับสุดหนอ แกงไก่ใส่ผักหน่อไม้ส้มนะครับ หน่อไม้ดองนะครับหน่อไม้ส้ม แซ่บครับ มันฮ้อนเลยครับนี่ก็ได้ อืมอร่อย ของผมกับเขาคักนะครับนี่ครับ ไอ้ บักเขือต้มนี่ครับกับลาบกับแจ่วบองนี่แซ่บครับนะ เขาสูตรพอดี บักบัวหอมป้อม ผักแพรวครับ ผักตางสายบริสุทธิ์ครับ ใบมะกรูดครับ ปลูกหน้าบ้านครับงามขนาดนี้กินเอง ไม่ได้ผักเสริมบ่มีอะ ผักใบเลื่อยก็มีนะครับ ซี่ใบเลื่อยก็มีเลย เฮ็ดเขานี่ไปหยิบมาเลยครับไปเด็ดตำรวจบ่ได้บ่ได้ซื้อครับ นี่น้ำซุปครับน้ำซุปใบลวกหมูนะครับ ครับ แน่นอนครับลาบใส่ปลาแดกในลาบหมูนี่แซ่บครับ ครับ โอ้ยอิ่มครับหลายพอ น้ำซุป ลวกหมูครับแล้วก็ไอ้ ลาบหมูครับแล้วก็ไอ้ ผักหมผักหมลวกครับแล้วก็บักเขือครับ แล้วก็บัก บักร้อยบ่ครับนี่บัก ยังนะครับแต่บักเรียกกินดิบก็ได้นะครับหมากอันนี้ บักงูเงี้ยวนะครับอันนี้ บ่จักซื้อนะครับจะหมักยังบ่จักซื้อครับ บักบวบร้อยเอิ้นนั่นครับกินดิบก็ได้เขาเจ้ากินดิบอยู่ครับถ่ายคลิปแล้วก็ไอ้แกงแกงใส่หน่อไม้ส้มครับ มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามครับ พลาดสอบสาขอโทษขออภัยครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ เดี๋ยวเอาไว้กินอีกครับอิ่มครับมันหลายอย่าง สวัสดีครับ